กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Destination of Speed นะครับ ช่วงนี้ชื่อช่วงเนี่ยชื่อเดียวกับรายการเลยนะครับ
ครับ
น้องมีนจะพาไปที่สนามช้างเห็นบอกว่ามีเคล็ดลับของบรรดานักบิดในระดับซูเปอร์ไบค์
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้จริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เขาเขาเชื่อถือนะ มันเป็นความเชื่อโชคลางเฉพาะตัว
แน่นอน ตอนนี้เนี่ยกำลังจะถึงสนามที่
อืม
สอง ของ บี อาร์ ไอ ซี Superbike ปี สองพันสิบหก
อืม
ครับ
มินก็เลยไปกระทบไหล่นักบิดมา
โอ้ ลงไปที่พิทเลยเหรอ
อ๋อไปไปที่พิทเลยค่ะ
โอ้โห
นี่คือไปที่บุรีรัมย์
อากาศดีมากเลย
โอ้สบายชิ
โอ้
อ่
ไปเจอห
ล
า
นุ่มๆ
ๆรู้สึกอากาศดีผิดปกติเลยที่สนาม Chang International Circuit นะคะ เราไปดูกันค่ะว่านักบิดแต่ละคนเนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงกันบ้าง บางคนนี่เขาเชื่อเรื่องของการรับประทานอาหารด้วยนะ
อ๋อ
มีการพูดคุยกับรถเหมือนรอสซี่ก็คุยกับรถ
โอ้รอสซี่ก่อนก่อนเขาลงนี่
ใช่ใช่ลอสซี่เวลาก่อนจะแข่ง
เหมือนไปก้มคุยอะไรกับรถด้วยนะ
เขาเขาจะไป ไปจับไอ้เท้าเหยียบอะ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับคุยกับรถ
อ่า
ไปดีๆนะวันนี้นะเดี๋ยวไปด้วยกันนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วโค้งห้าก็พลึด
เรียบร้อย
วางวางสนาม
<laughs> วางสนาม
อ่า
ว่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะเราไปดูกันว่าเหล่าบรรดานักบิดเนี่ยเขามีเคล็ดลับมีอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลังก่อนที่จะแข่งขันกันบ้างไปชมกันใน Destination of Speed ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ Destination of Speed สัปดาห์นี้นะคะ มีอยู่ที่สนาม Chang International Circuit ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship ปี สองพันสิบหก สำหรับสนามแรก สุดสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะไปสู่สนามที่ สอง กันนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวมินจะมาหาคำตอบจากเหล่านักบิดค่ะ ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรกันบ้างสำหรับสนามที่ สอง ที่กำลังจะมาถึงไปค่ะ เจอคนนี้ต้องถามสักนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะเดอะเบล พี่ขอถามหน่อยสักนิดนึงว่าก่อนที่จะมีการแข่งเนี่ยมีพิธีกรรมความเชื่ออะไรก่อนไหมคืออย่างรอสซี่เนี่ยเขามีการคุยกับมอเตอร์ไซค์ก่อนของเดอะเบลมีอะไรไหมคะ
ของผมก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยครับคือเหมือนเรานับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยครับเหมือนผมไปแข่งแข่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือความเชื่อของเราอะครับคือก็จะมีทุกที่อะครับคือจะเป็นการไหว้รถไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเป็นความเชื่อส่วนตัว คราวนี้ถามอีกสักนิดนึง ตอนที่อยู่ตรงก่อนออกตัวเนี่ย สัญญาณแบบประมาณก่อนสัญญาณประมาณสามวินาที สองสามวินาที ก่อนที่จะเริ่มออกตัวเนี่ย คิดอะไรอยู่
คิดแหละคิดคิดคิดว่าต้องต้องทำให้ได้อะครับคือตรงนั้นมันมันไม่คิดอะไรอะครับคือเราต้องเราต้องมุ่งมั่นในการอยู่ใน grid start คือใจเราต้องอยู่กับรถแล้วก็สติอะไรเงี้ยครับ
โฟกัสมีสมาธิกับการแข่งขัน
โฟกัสอยู่ที่การแข่งขันแล้วอะครับถ้าเราไปคิดเรื่องอื่นอย่างเงี้ยมันจะเรื่องโฟกัสมันจะไม่ได้
จะถึงสนามที่สองแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อ สนามนี้ก็ถือว่าเป็นคือคาวาซากิต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ของวงการเลยนะฮะ น้องใหม่ของวงการนี่หมายถึงว่าในการ Racing Team ของ Kawasaki Thailand นะครับ คือเป็นปีแรกแล้วก็ เอ่อผลงานก็เริ่มจะพัฒนาขึ้นดีเรื่อยๆนะครับ ในรุ่น Super Superbike เอส บี วัน นะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาในบูธนี้นะคะ ไม่ถามไม่ได้เลยอะ โลโก้ The Bell ข้างหลังเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
หน้าผมเหมือนลิงไหมครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่กับสมาชิกทีมที่ชื่อน่ารักมากๆนะคะ ต่อเต่าซิ่ง สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ คุณอาร์มและคุณเติ้งนั่นเองนะคะ ถามก่อนชื่อทีมเนี่ย คือแบบสะดุดตามากต่อเต่าซิ่ง จริงๆเต่ามันช้าไม่ใช่หรอคะ
ใช่แต่แต่ทีมนี้เร็ว
เร็วทีมนี้เร็วทีมนี้เร็วทำไมถึงเป็นต่อเต่าซิ่ง
เร็วเร็ว ก็จะมีพี่ต้นเจ้าของทีมพี่เติ้ง และพี่ต้อมแล้วแต่ผมเป็นอาร์มผมเพิ่งมาทีหลังแต่ผมเพิ่งมา
ก็เลยเป็นต่อเต่าซิ่ง นานไหมคะกว่าจะสรุปเป็นชื่อต่อเต่าซิ่งได้
สักพักหนึ่งอะครับ ประมาณเดือนหนึ่งอะครับ <chuckles>
กว่าจะคิดว่าแบบเอ้ยต่อเต่าซิ่งนี่แหละเท่สุดแล้วอ่ะตอนนี้กำลังจะถึงสนามที่สองแล้วของ บี อาร์ ไอ ซี Superbike นะคะ ถามก่อนเลยว่าปกติแล้วเนี่ยมีการแบบว่าเตรียมตัวยังไงมีความเชื่อหรือมีเคล็ดลับอะไรก่อนแข่งไหม
ก็เตรียมตัวก็ส่วนมากของผมจะเป็นออกกำลังกายใช่แบบนี้มากกว่าแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมหน่อย
ไม่มีแบบเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยหรอแบบคุยกับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าแบบ
มีมีบ้างมีบ้างก็เป็นทำสมาธิมากกว่าก็
ไหว้เวอร์
ใช่
คราวนี้เอ่อถามหน่อยวินาทีก่อนออกสตาร์ทเนี่ย คิดอะไรอยู่
โอ้กดดันกดดันมากๆสนามที่แล้วนครชัยศรีขาผมเพิ่งหัก ก็พักมาหกเดือนเนี่ยแล้วอันนี้เป็นสนามแรกที่ไปขี่ก็เครียดเครียดนะก่อนออกสตาร์ทมันไม่ได้เหมือนทุกครั้งเลยครับ มันจะกดดัน กดดันมาก
กดดันมากแต่ว่ายังไงก็ต้องดีแน่นอนอ่ะเตรียมตัวสำหรับครั้งนี้ยังไงบ้างคะสนามที่สองแล้ว
สมัยสองก็ออกกำลังกายตลอดอะครับ แล้วก็จะมีสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิอะครับ ให้มันนิ่ง
ให้นิ่งเพราะว่าต้องมีสมาธินะแน่นอนสำหรับการแข่งในครั้งนี้อ่ะขอให้ทั้งสองท่านโชคดีนะคะต่อเต่าซิ่งค่ะ ตอนนี้อยู่กับซุปตาของยามาฮ่าพี่ซุปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ซุปค่ะกำลังจะแข่งสนามที่สองแล้วสำหรับ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันสิบหก ค่ะ เตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้ขอเตรียมตัวแบบที่เป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่ซุปนะ
ครับก็ส่วนหนึ่งและอันดับแรกเลยเราก็เตรียมตัวร่างกายเรานะครับแล้วก็เตรียมตัวรถเป็นเรื่องปกติของทุกทีมที่ทำกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงการแข่งขันหรืออยู่ในช่วงการซ้อมเนี่ย เป็นส่วนตัวนะครับก็ผมก็จะไม่ไม่ทานพวกกล้วยข้าวเม่าหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับกล้วยที่ทำทำให้เราลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือนานละ
นานแล้วครับก็แข่งรถมาทั้งหมดตอนนี้ก็ยี่สิบปีแล้วนะครับก็ปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบนะครับก็ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยได้ทานเลย
แล้วก็คือโชคดีในทุกๆสนาม
ใช่ครับโชคดีทุกสนามครับ
อ่าแล้วคราวนี้ด้านของการเตรียมตัวของทีมด้วย เตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะถึงสนามสอง
ครับก่อนถึงสนามสองแน่นอนตอนนี้เรามีการฝึกซ้อมนะครับค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำเวลาค่อนข้างเอ่อค่อนข้างเวลาค่อนข้างเร็วนะคู่แข่งก็ค่อนข้างเร็วนะครับก็กลายเป็นว่าเราตอนนี้ทางทีมและทางตัวผมเองก็ฝึกซ้อมค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ
คุยกับนักแข่งมาพอสมควรแล้วคนนี้ขอคุยกับเจ้าของทีมกันบ้างค่ะสำหรับติ้งโนต Racing Team ค่ะ สวัสดีค่ะติ้งโนตสวัสดีค่ะอืมถามหน่อยจากการเป็นนักแข่งจนกลายมาเป็นแบบเจ้าของทีมเองอ่ะบทบาทแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะ
คือตอนนี้ผมก็เป็นนักแข่งอยู่ด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของทีมด้วย ก็คือว่าเป็นนักแข่งในในนามเอเชีย ก็เลยไม่ได้แข่งที่เมืองไทย แต่ว่ามีเวลาอยู่ที่เมืองไทยเยอะก็เลยมีเวลามาช่วยคุณพ่อดูแลทีม
แล้วแล้วแตกต่างกันไหมของการแบบว่ามาบริหารทีมกับการที่เป็นนักแข่งเองอ่ะมันมันแตกต่างกันยังไงบ้างส่วนตัวของติ้งโนตเอง
ตอนนี้แตกต่างกันมากเพราะว่าผมได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากในชิงแชมป์โลกมาด้วย ก็เลยแบบรู้เยอะ ก็เลยต้องเอามา พัฒนาในทีมให้มันเยอะขึ้นเลยเพื่อแบบให้ ให้มันก้าวขึ้นไปอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งระดับเลยครับก็แบบจะให้จะให้มันคล้ายๆแบบว่าดีขึ้นไปเรื่อยๆเป็น
มีมุมมองจากนักแข่งมาปรับปรุงในทีมอะไรอย่างนี้
เออในนักนักแข่งเองด้วยในการดูแลทีมด้วย แล้วก็การจัดพีทการจัดอะไรให้มันแบบดูดีกว่ากว่ากว่าที่เคยเป็น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับของเหล่าบรรดานักบิดในการแข่งขัน บี อาร์ ไอ ซี Superbike ปี สองพันสิบหก ที่สนามช้าง International Circuit นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ที่สำคัญค่ะ อย่างหนึ่งที่ทุกคนขอให้คุณผู้ชมนั้นเป็นกำลังใจให้ การแข่งขันในครั้งนี้รอบที่ สอง แล้วสุดสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้นะคะ
โอ้โหนี่คือเคล็ดลับนะครับของบรรดานักบิดไทยที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนกันนะเบนะ อย่างซุปอนุชานาคเจริญศรี
ค่ะ
นักบิดยามาฮ่าคือเคล็ด
ค่ะ
ไม่กินกล้วย
ไม่กินกล้วย
อ๋อ
ข้าวเม่าด้วย
เพราะกล้วยเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความลื่น
เขาบอกมัน
เคยเคยรู้จักไหมข้าวเม่า
รู้จักค่ะ
ข้าวเม่าที่จะอร่อยเนี่ยมันต้องกินกับกล้วย แล้วกล้วยก็ควรจะต้องเป็นกล้วยไข่
ครับ
นะครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณอนุชาเนี่ยไม่กินกล้วยเพราะว่าจักรยานยนต์สองล้อเปลือกกล้วยมันทำให้ลื่น
ใช่
นะแล้วข้าวเม่าเนี่ยพอมันลื่นด้วยเปลือกกล้วยแล้ว มันก็จะไปคลุกข้าวเม่ากับฝุ่นทรายลงไปในอะไร
ใช่
นี่คือความเชื่อ
ก็เป็นความเชื่อนะคะ ของแต่ละคนบางคนก็มีคุยกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม
มีนึกถึงพ่อแม่มีนึกถึงสมาธิสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ทุกๆอย่างเลยแต่ละคนก็มีวิธี
ใช่
ก็มีความคิดแตกต่างกันไปแต่ท่านนี้ที่อยากรู้เหมือนกัน
ใครครับ
คนนี้ยังไม่ได้ถามนะคะ
ใครฮะ
ท่านนี้แหละค่ะตอนนี้
น้าเบส
ท่าน
<laughs> อย่างนั้น
เหรอฮะ
นี้ค่ะน้าเบสตอนนี้แข่งแรลลี่เนี่ยมี
เลยเหรอ
lucky charm อะไรไหมคะหรือว่า
ผม
มีเคล็ดอะไรไหม
เออนั่นสิครับน้าเบสฮะ
ผมก็มีนะก็มีนะพูดถึงว่าการเชื่อแบบนี้
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่งแข่งแรลลี่พอเริ่มแข่งขันไม่กินกล้วย
อืมเอาเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ไม่แต่ว่าไม่ได้กลัวลื่นนะเพราะว่าแรลลี่มันต้องลื่น
อ่า
ถูกไหมมันต้องมันต้องเข้าโค้งมันต้องลื่นแต่ไม่กินกล้วยเพราะว่ามันเป็นอาหารลิงเดี๋ยวไปกินข้าวลิง
ต้องสไลด์ อ่า อ๋อ อ๋อ
อยู่ในป่าไปพัง
เอารถพัง
อ่าแล้วสำคัญที่สุดก็คือสมัยก่อนไหว้แม่
ค่ะ
สมัยนี้วันนี้พรุ่งนี้เป็นเทศกาลวันแม่
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ไหว้เมียแทน
โอ้เรียบร้อย้
โอ นี่
<laughs>
เลย
นาเบสแสดงว่าอยู่ในครมนะ
ดีไหม
คณะ
ฮะ
ใช่แล้วฮะ
รัฐมนตรี
คนรักเมียสมาคมคนรักเมีย
ไม่ใช่ฮะ คนรักเมีย
โอ้อันนี้แน่นอนนะคะดีเด่นจริงๆเรื่องรับรองว่าอันนี้ไม่มีพลาด
ใช่ <laughs> ออกอากาศแล้วรับรองรอด
รอด
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับที่น้องมีนนั้นพาไป กระทบไหล่นะครับบรรดานัก
ค่ะ
อืม
บิดดังๆแถวหน้าของเมืองไทยกับเคล็ดลับก่อนลงสนามแข่งขันถือว่าสำคัญมากๆโดยเฉพาะช่วงที่ไฟแดงติดห้าดวงแล้วกำลังจะดับเนี่ยโอ้โห
ครับ
อื
วินาทีนั้นสำคัญมากๆ
ม
ใช่
ก่อนบิดคันเร่งออกสตาร์ทนะครับนี่ก็คือช่วงของ
ค่ะ
Destination of Speed นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับมาดูข่าวสารในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับทั้งความเคลื่อนไหวในรายการนี้ที่สนามช้างและความเคลื่อนไหวอื่นๆด้วยช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ